ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวน ครับก็เดี๋ยววันนี้ มาทำการตัดใยกันเห็ดโปะ ก็ก่อนที่เราจะพูดถึงการตัดใยก็มีหลายๆท่านนะถาม กันมาในแชทเยอะนะว่าเรื่องการ บ่มเส้นใยเลี้ยงเส้นใยนะ ครับก็จะพูดถึงเรื่อง อาการขนวัตถุดิบก่อนเลยก็วัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยเส้นใยจะดีได้ก็อยู่ที่การหมัก กับการ อบการ เอาเข้ามาเนี่ยก็ทุกอย่างนะ ที่บอกว่าการเอาเข้ามาหมายความว่าก็ต้องดูอากาศในช่วงนั้นเป็นหลักด้วยนะว่า อากาศในช่วงนั้นเป็นยังไงถ้าอากาศในช่วงนั้นอ่ะ อากาศเย็นอากาศหนาวก็ต้องขนเข้ามาเยอะนะเพื่อให้เกิดความร้อนในโรงเรือนแต่ถ้าอากาศในช่วงนั้นร้อนก็ไม่จำเป็นต้องเอาเข้ามาเยอะนะก็ลดไปบ้างบางส่วนนะก็เดี๋ยวมันจะร้อนเกินและเกิดการบ้าใหญ่ แต่ในช่วงนี้อากาศก็ กลางคืนหนาวกลางคืนอากาศเย็นกลางวันอากาศร้อนก็อยู่ในปานกลางนะ ที่คนเข้ามาก็อันนี้เป็นเห็ดโปะนะ ก็ใยก็ไม่ได้ หนามากนะก็มีใยให้เห็นแต่ว่าไม่ได้เดินหนามาก ก็อันนี้5 คืนนะ ครับก็ หลังจากขนเข้ามาแล้วก็ ทำตามวิธีเลยตามสูตรของเพื่อนๆเลยจะเป็นการแต่งหน้าการอบการ โรยเชื้ออะไรก็ตามเชื้อก็คำนวณให้พอดี กับ โรงเรือนของเราก็ถ้าในช่วงอากาศเย็นก็อยู่ที่ 1.5 ตารางเมตรนะ ต่อ1ก้อน ก็คำนวณให้พอดี 1.5 ถึง 2 ตารางเมตร ก็ ในช่วงอากาศเย็นอ่ะ ก็อาจจะมีการเพิ่มเชื้อไปเล็กน้อยนะ เพื่อให้เชื้อมันเยอะแล้วก็การเดินมันจะได้ดีนะ เพราะว่าถ้าเชื้อน้อยๆแล้วฝ่าจะเดินมาชนกันก็นานนะ แล้วก็ในช่วงอากาศร้อนก็อาจจะลดเชื้อลงไปได้นะ ตรงนี้พูดถึงเชื้อนะ หลังจากนั้นก็หว่านเชื้อก็ปิดโรงเรือน ให้มิดชิดนะดูแลเรื่องของรูตรงไหนขาดตรงไหนรั่วก็ปะให้ดีแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของแสง เรื่องของแสงเนี่ยสำคัญมากถ้าแสงส่งอะชายโรงเรือนเนี่ย มันจะทำให้วัสดุเพาะเราแห้งพอวัสดุเพาะเราแห้ง เส้นใยก็ไม่เดินนะ เพราะว่าชั้นแห้งนั่นเองนะก็มีของผมมีนะชายเนี่ย ก็ช่วงเนี้ยขาดการดูแลไปมากเลยเพราะว่า มันมีงานเรื่องของงานอ้อยงานไร่เข้ามา ก็เลยไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ดูแลเห็ดเท่าไหร่เพราะว่าอยู่บ้านบ้างไม่อยู่บ้านบ้างก็ปกติชายๆนี่ก็จะเอาสแลนขึ้นนะ เนี่ยสแลนที่กองอยู่นี่นะ ช่วงนี้ไม่ได้เอาขึ้นเลย พอไม่ได้เอาขึ้นแล้วชายโรงเรือนนะมันจะแห้งเพราะว่า อย่างสมมุติว่า2 โมง 3 โมงอะไรเงี้ยบ่าย 2บ่าย 3เงี้ยมันจะแสงแดดมันจะตะวันมันจะต่ำแล้วมันก็จะส่งลงมา อีกอย่างผ้าใบเราก็จะผุง่าย แล้วก็ มันก็จะแห้งเนี่ยมองว่าแห้งเลยเส้นใยไม่เดินเนี่ยนะ แห้งอย่างเห็นได้ชัดเลยเนี่ย มือจะสั่นหน่อยนะวันนี้นะอุปกรณ์ไม่ได้เอามานะพอดีมาเปิดตัดใยก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะ อันนี้เรื่องของแสงนี่สำคัญเลยนะ สำคัญมาก เนี่ยแสงมันส่งพูดง่ายๆคือ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือตากแดด เนี่ยตากแดด ตากแดดมันก็จะแห้ง ชายเนี่ยแห้งชายนี่จะแห้งหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องหนักน้ำหน่อยนะให้มันเปียก นี่ชายนี่จะแห้งหมดเลยนะ เชื้อก็ไม่ค่อยเดินนะเห็นไหม แห้งเกินนะขาดการดูแลสรุปเลยตอนนี้คือขาดการดูแล ก็พื้นที่อื่น แสง ไม่ตากแดด พูดว่าไม่ตากแดดดีกว่านะไม่ตากแดดโดยตรงเนี่ยก็จะเส้นใยก็จะเดินปกตินะ ก็อันนี้เป็นเห็ดโปะนะ ก็ถือว่า เส้นใยมีนะ เห็ดโปะ ก็มันอยู่ที่ช่วงด้วยล่ะช่วงอากาศเย็นเส้นใยก็จะเดินไม่หนามากถ้าอากาศร้อนเส้นใยก็จะหนา ถ้าเป็นลักษณะนี้ก็ต้องตัดใยให้เยอะหน่อยตัดใยให้เปียกหน่อย เพราะว่ามองดูว่าแห้งนะก็รวมๆก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็เดี๋ยวเราก็จะตัดใยให้เปียกหน่อย บางท่านก็แชทมา 4-5 วันเส้นใยบางเส้นใยไม่หรือแม้หรือว่ามองไม่เห็นไม่มีก็บางทีมันเดินซุกและเดินแอบนะ อากาศในช่วงนั้นอาจจะเย็นก็จะเดินซุกเดินแอบ ก็มีนะ 5-6 วันนี่ต้องมีแล้วแหละ บางที2 วัน 3 วันก็อาจจะเดินแอบแอบอยู่ ก็ได้กำหนดก็ตัดเลยนะ5 วัน 5 วันเส้นใยน้อยเกินไปไม่เห็นก็ตัด6 วันได้นะก็จะประมาณนี้นะ เลทได้อีก1 วัน เส้นใยก็ไม่จำเป็นต้องหนาต้องฟูนะ ก็แบบนี้ก็ใช้ได้นะก็เดินมีเส้นใยเดินให้เห็นก็เปิดอากาศตัดใยมีเส้นใยแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมาก ก็เดี๋ยวช่วงหน้าร้อนเนี่ย หลังคาสแลนไข่ชั้นเดียวระวังให้ดีนะมันแห้งง่ายเลยแหละเพราะว่า พูดง่ายๆคือถ้าเราเข้าโรงเรือนสว่างเดินเข้ามาในโรงเรือนสว่างเกินไปนะ นั่นแหละก็คือว่าแสงเยอะมันก็จะแห้งง่ายชั้นเพาะเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องของตรงนี้นะ ครับโอเครวมๆก็ถือว่าไม่มีอะไรก็ปกติดีเส้นใยก็จริงๆก็มีเดินให้เห็นนะ ไฟอาจจะสว่างไปหน่อยนี่เส้นใยก็มีเดินให้เห็น ไอ้กระจุกขาวๆนะเส้นใยทั้งนั้นนะ ที่ขาวๆฟ้าๆเนี่ยตรงนี้ก็เยอะ ก็ เดี๋ยวก็จะทำการตัดใยกัน ในส่วนของการตัดใยก็ลงไว้แล้วนะก็ไปเปิดดูนะก็การตัดใยก็ขั้นตอนเดิมนะก็ไม่ได้ถ่ายนะ ก็วันนี้งานเยอะนะงานเยอะจริงๆก็ตั้งเครื่องไว้ขึ้นน้ำอ้อยไว้2ตัวนะเดี๋ยวก็ต้องไปดูเครื่องนะ ของก็ต้องจัดส่งนะ ก็ท่านใดสนใจในเชื้อเห็ดฟางอาหารเสริมก็ทักแชทมาได้นะ อุปกรณ์เพาะเห็ดจัดส่งทั่วไทย ก็ในแชทก็โจ้ธีรพงศ์ คนที่สั่งไปใช้ก็ขอบคุณมากนะส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะ คนที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณครับ